ตอนนี้เราได้เจอกับพวกไม่รักชาติ ผมจะเป็นพลซุ่มยิง เพื่อฆ่าพวกมัน ผมเจอเป้าหมายแล้ว เหมือนเขาจะยังไม่เห็นผม และปุ๊บ หนี ตอนนี้เราต้องหนี ภารกิจการกำจัดพวกไม่รักชาติของเราเสร็จสิ้น เราต้องหนี หนี หลังจากผมได้รับมอบหมายภารกิจการสังหารพวกไม่รักชาติ ผมก็ตระหนักได้ว่าเราต้องมีที่กบดาน เพื่อเป็นที่ซ่อนตัว เราจะได้ไม่ต้องหนีอย่างหมาลงทะเลไป อีกครั้ง ได้ข่าวว่า ในที่สุ่มผลมันมีห้องลับอยู่ ซึ่งแชงคูดเป็นเจ้าของ ผมจะฆ่าแชงคูดเปิดประตูและยึดมาเป็นที่กบดาน เพื่อครั้งหน้าการทำภารกิจของเราจะได้ง่ายขึ้น ก่อนอื่นครับผมวิธีแก้ปริศนาแชงคูดเนี่ยห้องเนี้ยเราจะเปิดได้ต่อเมื่อเราเวล200 วิธีทำก็คือ เดินหาปุ่มครับ ทุกคนเห็นปุ่มไหม เหยียบ โอเค เอาให้ทั่วแมปเลย มันจะอยู่ที่เกาะลิงนั่นแหละ หาดู นี่ อ๋อ นี่ตรงนี้ ไม่อยู่ด้านหลังนี่เหยียบปุ๊บมา ตรงนี้แหละ ตรงนี้ หลังจากกดทุกแป้นครบแล้วเนี่ย เข้ามาในห้องนี้ เข้า แล้วจากนั้นประตูในนี้ก็จะเปิด หยิบคบเพลิงมาครับผม Land of Sand ดินแดนแห่งทราย My home does stand บ้านฉันอยู่ที่นั่น Now dark and grim อันนี้ผมไม่รู้แปลว่าอะไร Bring light อ๋อ มันบอกว่าน่าจะเป็นมันมืดอยู่ให้เอาแสงไปที่นั่น ประมาณนี้มั้ง น่าจะใช่ ไปขึ้นไป แดนแห่งทรายเนี่ยในแมปนี้ก็น่าจะมีที่เดียวแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนเดาถูกนะ เกาะทะเลทราย ถึงแล้วครับผม ทุกคนเห็นบ้านเอียงๆปะ อย่าตอบผมนะว่าเอียงทุกบ้านอ่ะ นี่มันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่มันเอียงๆอยู่ให้เข้าไปเลย ประตูอยู่ไหนวะ นี่ได้แล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา เห็นผ้าม่านนี่ปะ เอาไฟเนี่ยไปลนเลย อ้าวแล้วถ้าผมใช้ผลไฟอ่ะ ไม่ได้นะ ไม่ต้องสีถนนชัยนะพี่น้อง เข้ามาแล้ว เราจะได้เหยือกน้ำมา อันนี้มีน้ำนะทุกคนเห็นปะทำไมเราหยิบมาไม่มีน้ำวะ เฮ้ย ช่างมาเถอะ ให้เราเหยือกเนี่ยไปเกาะหิมะครับผม ให้ทุกคนเข้ามาในถ้ำนะ มาไม่ได้มาหาอาจารย์ซิลเวอร์เลลี่แล้วมานั่งผิงไฟ เพราะว่าช่วงนี้อกหักแล้วก็หาคนระบายทุกข์นะเว้ย นี่เรามาเอาน้ำหลังจากเราได้น้ำกับถ้วย อย่า เดินเข้ามาในบ้านหลังหนึ่ง ที่อยู่ ข้างกับ sword dealer เนี่ย เข้ามาเราจะเห็นคนที่ชื่อว่าซิกแมน ชายคนที่6เอ้ยชายป่วย
ขอบคุณมาก ช่วยไปหาลูกชายของฉันที ฉันมั่นใจว่าเขาจะให้รางวัลตอบแทนกับคุณ
โอเคครับ คุยอีกทีดิ โอเค ลูกชายของเขาเนี่ยจะอยู่ข้างๆที่ขายขาดำนั่นแหละ เราก็จะไปเกาะบากินต่อ เฮ้ย นี่มันเกาะที่ผมคิดถึง เกาะที่ผมเจอกับซันจิครั้งแรก แล้วผมได้เจอกับรักแท้หยอกหยอกมาทุกคน มาหาไอหนุ่มนี่ไอหนุ่มนี่ไอเด็กนี่ rich man รวยนั่นเหรอเพื่อน คนนี้น่าจะเป็นลูกชายของเขามั้ง
ขอบคุณสำหรับการช่วยพ่อของผม แต่ว่ามีผู้โจรขโมยเงินของพวกเราไปหมดเลย ช่วยหาเขาและกระทืบเขาที ผมจะให้รางวัลตอบแทนกับคุณ เฮ้ย
หัวหน้าโจรนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเขาคือใคร ผมจะพาไปดู คุยทีดิพูดคำเดิมเหรอ หยิ่งนะเราอ่ะ หัวหน้าโจรเนี่ยก็จะเป็นเกาะอยู่โดดๆมั้งแถวมารินฟอร์ดจะเป็นเกาะที่แบบเหมือนซาลาเปาอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่ ทุกคนมองมาทางขวาของเกาะบากี้เว้ย เราจะเห็นเกาะซาลาเปาอยู่หน้านี่อยู่หน้านี่ เรียกซะเสียชื่อเลยเกาะซาลาเปา นี่นะ อย่ามีบอสอยู่ตัวหนึ่งเวล120ไม่ใช่บอสด้วยนะโคตรกากเลย อย่าอุ้ยได้มา 3,000 เลยเหรอบอลตี้ ค่าหัวผมขึ้นเฮ้ย ไอ้รวย ก็มันชื่อรวยอ่ะ ไหนซิเขาจะคุยอะไรผม
ขอบคุณสำหรับการนำเงินของผมกลับมา คุณสามารถเอากุญแจโบราณนี้ไปได้เป็นของตอบแทน
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเฮ้ย ไม่ใช่โบราณด้วยนี่หว่ามันไม่ใช่กุญแจ มันคืออะไร และตอนนี้ลูกกุญแจก็ได้เปิดออกขึ้น ผมพร้อมที่เสียบมันเข้าไปแล้ว เอ้ยแชงคูไม่อยู่ใช่ครับไม่แปลกใจหรอก แนะนำพวกผมหลังจากเราเปิดประตูเสร็จให้เรา save เกาะลิงแล้วกดรีเกม อย่า save เกาะลิง และรีเกมไป เซเบอร์เนี่ยครับมันจะหน้าตาประมาณนี้เลเวล200สำหรับใครที่เข้ามาผิดกฎหมายเวลไม่ถึง200จะไม่สามารถตีเซเบอร์ได้ครับผม เซเบอร์เนี่ยมันจะมีเลือดอยู่ที่ 11,000 เกิดทุกๆ30นาทีเวลาจะเอาของจากเซเบอร์อะ เวลาเราตีเราจะ drop ดาบที่ชื่อว่าเซเบอร์ครับผมมันจะเป็น V1 นะเอาไปทำ V2 ได้เป็นดาบที่แรงที่สุดในเกมด้วย และเองจะขึ้นมาอะไรตอนนี้ ผมแนะนำว่าถ้าจะให้เพื่อนช่วยตีอ่ะให้เขาทำ damage น้อยๆมันเป็นบ่อยมากคือของไม่ drop เว้ย เดี๋ยวตีโชว์ แนะนำให้โซโล่ครับผมใครโซโล่ไหวก็โซโล่ไป ยาผม drop แล้วนะ saber เนี่ย นี่ดาบ saber นะ ได้ค่าหัวมา 5,000 นะผม 10 นาทีเวลาเราฆ่าอะไรของมันวะ อะไรของมันวะ การทำ saber V2 ครับ มันทำได้โดยการที่เราเอา saber ไปฆ่าคนตอนที่เราฆ่าหัว 1 ล้าน ตอนนี้ผมมีค่าหัวเท่าไหร่ดูนะ 403,000 ถ้าผมฆ่าหัว 1 ล้าน ผมเอา saber เนี่ยไปฟันคนตายที่เวลพอๆกับผม ผมก็จะได้รับ saber V2 เข้ามา เป็นการทำ V2 ที่โคตร easy เลยครับ สำหรับใครที่เล่นสายดาบแนะนำให้มาตี saber นะครับ ตีบอสแชงคูดใช่ไหมแล้วจะได้ saber มา ตัวบอสนี้ชื่อว่า Saber Expert นะ ที่ผมมาตีผมไม่ได้ยึดบ้านมันมาทำอะไรหรอก ผมจะมาทำฮาคิสังเกต เดี๋ยวผมจะเล่าเงื่อนไขข้างบน แล้ววันนี้จะมาอธิบายเรื่องฮาคิเกาะฮาคิสังเกตด้วย โอเค หลังจากเราขึ้นสกายเปียมาเนี่ย วิธีขึ้นไปชั้น2ครับผม ให้ทุกคนมอง ไปทางนี้นะ เกาะสูงๆเนี่ยให้ขึ้นไปเลย ยึดต้นไม้นี้ไปแล้วก็กระโดดไปให้ถึง วิธีขึ้นไปชั้น2ครับผมให้ทุกคนเข้ามาในวิหารศักดิ์สิทธิ์ ใช้ skill ทำลายล้าง จะเป็น skill อะไรก็ได้ครับผม ที่ทำลายต้นไม้ได้อะ ผมใช้ระเบิดแล้วกัน skill ทำลายล้าง ปั๊มใส่เมฆแล้วจากนั้นเราก็จะวางขึ้นมาข้างบน save ด้วยครับผม ผมฟาร์มอยู่เกาะนี้ เก็บ saber ไปครับผมเราไม่ได้ใช้สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินตามรากไม้มาเลยนะ ไปหาวิหารตรงนั้นอะ เมื่อเรามาถึงบนวิหารเนี่ย เราจะเจอกับอูซบหรือว่า Lord of Destruction
ฮาคิสังเกตน่ะมันจะอ่อนมากในตอนแรก มันจะทำให้คุณน่ะหลบการโจมตีได้2ครั้ง และการโจมตีที่มีระยะสั้น
เขาขายในราคา 750,000 เลยเหรอ โคตรแพงเลย หลังจากเรากดแล้วครับ จะมีปุ่มที่ชื่อว่า Observe เข้ามา มันย่อมาจาก Observer หยอกหยอก เวลาเรากดเนี่ย มันจะเข้าโหมดตาเหี่ยว ผมจะได้กลายเป็นพลซุ่มยิง ยิงพวกไม่รักชาติ เราจะเห็นชื่อ เห็นเลือด แล้วก็เห็น Energy โดยที่การปั๊มฮาคิสังเกตเนี่ย เรามีวิธีฝึกฮาคิสังเกตด้วยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายหลังอธิบายฮาคิเกาะเสร็จ ฮาคิเกาะครับผม คือฮาคิที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับ อาวุธ และก็ดาบ โดยฮาคิเกาะเนี่ยเราสามารถฝึกได้ครับผม โดยการใช้ วิชาการต่อสู้ หรือว่าดาบเนี่ยในการโจมตี 1 ครั้งนับเป็น 1 แต้ม ผมไม่แน่ใจว่ากี่แต้มมันถึงจะตัน ฮาคิเกาะเนี่ยมันจะมี 5 step โดย step สุดท้ายก็คือ step ที่ 5 มันจะเป็นฮาคิทั้งตัวผม ตัวผมจะเคลือบด้วยเกราะเห็นไหม นี่นะ แล้วมันจะเพิ่ม damage ให้กับวิชาการต่อสู้แล้วก็ดาบ การฟาร์มเนี่ยก็แค่ตีมอนเฉยๆเลยครับ ตีคนก็ได้ โดยใช้จำนวนฮิตนับเป็น1แต้ม1ฮิตที่ตีนับเป็น1แต้ม นี่ก็ตีรัวๆก็นับรัวๆแต่ต้องตีโดนมอนเว้ย วิธีการฟาร์มผมแนะนำนะ หยิบดาบขึ้นมา วิธีการฟาร์มฮาคิเกาะครับผม ให้ทุกคนเอาปืนมายิง จิ้ว ยิงให้โดนนะ ยิงให้โดน เอ้ย ยิงดิ มันต้องใช้ระยะฮะ เอาให้เบาๆอ่ะ เอาปืนยิงให้เบาๆ ไกลหายหลังจากเราล่อครบทุกตัวเนี่ย ขึ้นมากัน เราก็ให้กด reset ตัวละครครับผม ปุ๊บ วิ่งไปใหม่ แล้วไปล่อเพิ่ม ให้ทุกคนเนี่ยเดินมาหาไอ้พวกนี้ ทำไมไม่ขยับอ่ะเพื่อน เอาไปเอามาพาดไปซะละ แล้วก็จะฟัน ฟัน ฟัน โดยที่เราไม่ได้อัพดาบนะครับ มาฟัน ฟัน ฟัน แป๊บๆฮาคิเกาะก็จะตันแล้วครับ สำหรับคนที่เล่นสายผลนะ ฟาร์มอย่างเงี้ย สมมติว่ามอนมันใกล้ตายคุณก็ reset ตัวละครรอมอนเลือดรีแล้วก็มาฟาร์มต่อได้ เวลาฟาร์มเนี่ยให้เปิดฮาคิเกาะทิ้งไว้ด้วยนะ ใครที่ไม่ได้เล่นสายผลล้วนๆแล้วใช้หมัดใช้ดาบฟาร์มอยู่แล้วเนี่ย ฮาคิเกาะเนี่ยจะตันเมื่อเราซื้อมาตอนเวล90ใช่ไหม มันจะตันประมาณผมนี่แหละก็คือเวล500กว่าๆผมตันตอน523นะฮาคิเกาะเต็มตัวถือว่าตัน มาต่อที่ฮาคิสังเกตครับผมสำหรับใครที่อยากได้โซเคนะผมให้มาเกาะภูเขาไฟ เดินไปทางซ้ายมือนี่หน้าเกาะนะนี่หน้าเกาะเดินไปทางซ้ายมือตึ๊บตึ๊บตึ๊บเรียกภูเขาไฟมาครับผมเราจะเจอกับห้องลับ นี่ให้เราเดินเข้าไป เราเจอกับพี่กระดูก Living Skeleton กระดูกมีชีวิต เขาจะขายโซเคนให้เราในราคา700 700 750 ครับ 750 พัน มาต่อที่ฮาคิสังเกตครับผม ให้ทุกคนนะมา save สำหรับใครที่เป็นสายโลเกียให้มาหามอนที่มีฮาคิครับผม อย่างเช่นไอ้พวกเนี้ย ใครที่เป็นดาบดำๆหรือหมัดดำๆอ่ะมันจะมีฮาคิเว้ย ให้เราเปิดฮาคิสังเกต แล้วปล่อยให้มันตี ทุกคนจะเห็นว่าผมหลบการโจมตีได้นะ หลังจากนั้นฮาคิก็จะหายไป วิธีฟาร์มฮาคิสังเกตก็คือแบบนี้แหละครับ จากนั้นทุกคนก็ออกเซิร์ฟปุ๊บ แล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่ แล้วมาให้โดนตีต่อ ฮาคิสังเกตมันก็จะ reset พอดี แต่การที่เรา reset ตัวละครเนี่ย มันจะไม่ reset ฮาคิสังเกตเว้ย แต่ผมออกไม่ได้แล้วมันไกลแล้วจุดเกิดผม ดังนั้นแค่จะบอกทุกคนว่าให้ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ แล้วให้มอนมาตี จะเป็นการฟาร์มฮาคิสังเกต ส่วนใครที่ไม่ได้มี ผลโลเกียเนี่ยใช้แบบผลปกติใช้มังกรใช้พิษอะไรเงี้ยผลถูกๆหน่อยอะ ก็ไม่จำเป็นต้องมาให้มอนที่มีฮาคิตี หนึ่งครั้งที่เราหลบจะนับเป็น1แต้มครับผม โดยที่ฮาคิสังเกตปกติมันจะตันที่ 5,000 แต้มทุกคนก็มาหลบให้ครบ 5,000 ครั้ง ไม่ยากใช่ไหม skill ฮาคิสังเกตนะผมสามารถหลบการโจมตีที่มี hitbox ใน ขนาดเล็กได้ skill แบบกว้างๆแบบนกน้ำแข็งปั้ง ภูเขาน้ำแข็งปึ้ง หรือไม่ก็แบบพื้นน้ำแข็งเงี้ยมันกันไม่ได้โอเคดังนั้นก็ให้แยกแยะด้วย การที่เราโดนบอดเป็นดาบตีอันนี้เรากันได้อยู่แล้วครับผม hitbox มันเล็กมากดาบ เวลาใช้หลบ skill อย่างเงี้ยถ้าเราโดนพวก skill กว้างๆตีแบบน้ำแข็งปุ้มอย่างเงี้ย อันนี้ฮาคิสังเกตของเราจะหายไปแล้วก็ กลับมาอีกครั้งโดยที่มันยังเต็มอยู่มันไม่ได้หายไปแบบเหลือศูนย์นะ นี่เราก็มาฟาร์มอย่างนี้ โดยที่พวกบอทเนี่ยครับ มันจะใช้ฮาคิสังเกตเราทีละ 0.5 ในการโจมตีแต่ถ้าเป็นคนใช้ทีละ1ดังนั้นแนะนำให้มาฟาร์มกับบอทครับผมฟาร์มกับคนไม่ค่อยคุ้ม สูงสุดเนี่ย 5,000 แต้มเราจะสามารถหลบหลีกการโจมตีได้ทั้งหมด 8 ครั้ง แล้วทุกๆแต้มที่เราได้เนี่ยฮาคิสังเกตจะไกลขึ้นทุกคนสังเกตไหมว่าผมมองได้ไกลขึ้นจากตอนแรกที่ซื้อมา โดยฮาคิสังเกตครับผมจะตันช้ากว่าฮาคิเกาะ ฮาคิสังเกตเนี่ยผมซื้อมา ID เก่าตอนเวล300ผมตันอีกทีตอนเวล 1,300ผมใช้เป็นพันเวลเลยอะ 1,400 1,300 1,400เนี่ยประมาณนี้แหละ คือมันตันช้ามากไม่จำเป็นต้องมารีบฟาร์มตรงสายนะแบบหุ้ยผมต้องออกเซิร์ฟกี่ครั้งนะครับพี่ไม่ต้องนะเว้ยคือเราใช้ฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตันเองฮาคิสังเกต ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ยังไงมันก็ตันก่อน สำหรับ EP นี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะผมหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้ความรู้ไปนะ EP นี้ไม่ได้มีอะไรมากแค่มาทำฮาคิสังเกต ส่วน EP หน้าเราจะไป New World กันก็คือทะเลที่2ผมจะเร่งฟาร์มให้ถึงเวล700แล้วกัน โมเดลพูดเกือบโดนตีตายเลย อย่าลืมกดไลค์กด sub กันนะครับมันจะเป็นการสนับสนุนผมได้ดีที่สุดในตอนนี้เลยแล้วก็เจอกันนะผม เขาไม่รักผมผมจะตายผมจะโดดตึกตายผมจะตายคนเดียวไม่ได้ผมจะพานกไปตายด้วย ไอ้นกไปตายด้วยกันไอ้น้ำด้วยไปตายด้วยกัน ทำไมมันสูงจังวะเนี่ย ถ้าใครถามว่าผมจะทำไงกับดาบ saber เล่มเนี้ยด้วยความที่ผมชอบตัวของแชงอยู่แล้วเนี่ย ผมก็จะทำ3อย่างกับดาบ saber 1ผมจะไม่ re stat 2ผมจะไม่ใช้มันและ3คือผมจะเก็บมันใส่กล่อง และหยิบ soul case ขึ้นมา